สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาอยู่กับ Travel Talk กันต่อนะครับ ช่วงนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์จากกรมการท่องเที่ยว ที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องของการแก้ปัญหาปัญหาทัวร์ต้มตุ๋นและไกด์ผีระบาดนะครับ รายการของเราได้รับเกียรติจากคุณธิดาจงก้องเกียรติผู้อำนวยการสำนักทะเบียนธุรกิจนำเที่ยว และมัคคุเทศก์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นผมคงต้องเรียนถามท่านผอ.เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นที่มีนักท่องเที่ยวไปซื้อแพ็กเกจที่จังหวัดกระบี่สุดท้ายแล้วกลายเป็นทัวร์ต้มตุ๋นเนี่ยตอนนี้ข่าวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะทาง บริษัท ที่เป็น ผู้ที่ ทำความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาได้ไปร่วมออกรายการส่งเสริมการขายนะคะ
อือฮึ
ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์เศรษฐกิจนะคะ
อืม
โดยที่การออกเนี่ยนะคะปกติเนี่ย ก็จะอนุญาตให้ผู้ที่มีใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวนะคะจึงจะสามารถไปออกได้
อืม อือฮึ
บริษัทดังกล่าวเนี่ยค่ะเขามีใบอนุญาตนะคะแต่ว่าเป็นใบอนุญาตที่ออกให้เป็น
อืม
เฉพาะพื้นที่นะคะในจังหวัดกระบี่นะคะเขาสามารถที่จะ
อืม
ทำธุรกิจได้ในจังหวัดที่เขาจดทะเบียนคือกระบี่นะคะ
อืมอืม
และจังหวัดที่อยู่รอบๆจากจังหวัดกระบี่นะคะเหตุการณ์เนี่ยก็คือตอนออกตอนเขาไปขายเนี่ยก็คือเขาถูกต้องทุกอย่าง
อือฮึ อืม
นะคะททท.ก็จึงได้ ให้เขาสามารถที่จะออกร่วมรายการได้
อืม
หลังจากที่จับคุณประทีปได้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็ได้เล่าให้ทางตำรวจแล้วก็ทางพวกเราฟังเนี่ยนะคะว่าเดิมเนี่ยเปิดมาประมาณ6ปี
อือฮึ อืม
นะคะธุรกิจก็ดีมาตลอดนะคะมีสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทเนี่ยปีหนึ่งเป็นร้อยล้านนะคะ
อืม
แล้วก็มีลูกค้าจำนวนมาก
อืม
แต่เนื่องจากว่าในครั้งนี้ที่ต้องกลายเป็นคดีที่ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าบริษัทเนี้ยเขาได้มีการเหมือนกับว่าช็อตเงินนะคะเพราะเขานำเงินที่รายได้จากที่ขายเนี่ยไปลงทุนธุรกิจ
อืม
โรงแรมที่แถวแถววังน้ำเขียวด้วยที่อันนี้ทราบจากเจ้าตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
อืม อ๋อ อืม
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยทางกรมการท่องเที่ยวก็กำลังจะมีจดหมายไปถึงผู้ประกอบการที่เป็นพวกห้างร้านต่างๆว่า เวลาที่จะมีบริษัทนำเที่ยวไปตั้งบูธเนี่ย
อืม
นะคะจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของใบอนุญาต
อืม
ต่างๆให้ถูกต้องเพื่อไม่ให้เป็นการหลอกลวงประชาชนต่อไป
อืม อืมอืม
นะคะ สำหรับในเรื่องของการที่จะขายในงานที่จะส่งเสริมการขายเนี่ยนะคะทางท่านอธิบดีก็มีนโยบายที่จะ ออกเป็นคำสั่งของประกาศของคณะคสช.นะคะเพื่อที่จะ
อืม
ให้ กรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็
อือฮึ
อนุมัติในเรื่องของการจัดการงานส่งเสริมการขายขึ้นนะคะโดยที่ว่า
อืม อืม
ทุกครั้งที่มีการส่งเสริมการขายนะคะปกติเนี่ยเขาก็จะต้องแจ้งมาที่กรมนะคะแล้วก็
อือฮึ
ขอให้กรมเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เราก็จะไปตั้งบูธในงานเพื่อที่จะมีสามารถที่แบบนักท่องเที่ยวถ้าจะซื้อรายการนำเที่ยวเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ก่อนจากเรา
ณขณะนั้นเลย
ณขณะนั้นค่ะ
อืม
นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเชิญมาแต่ว่าบางรายการก็ไม่ได้เชิญมาเหมือนกัน
คืออย่างในกรณีนี้เนี่ยเขาก็มีใบประกอบการถูกต้อง
นะคะ เขามีถูกต้องหมดค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ขายเกินพื้นที่ที่เขาประกอบการได้เพียงแต่ว่าเขาช็อตเงินทีหลัง
ใช่ ค่ะเขาก็ค่ะใช่เพียงแต่ว่าเขาก็มีปัญหา
ถึงแม้ว่ากรมจะไม่ได้เป็นคนจัดงานนี้ขึ้นมานะครับงานส่งเสริมการขายที่บริษัทนี้มาออกงานเนี่ยแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้ให้ใบอนุญาตประกอบการเนี่ยทางกรมเนี่ยจะดูแลรับผิดชอบยังไงบ้างอะครับ
ทั้ง ค่ะ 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 คือปกติเนี่ยเขาจะต้องส่งรายชื่อมาให้เราอะนะคะ
อือฮึ
เราก็จะตรวจสอบนะคะ
อืม
ถ้าบริษัทไหนหรือว่า ผู้ประกอบการที่ไม่มีใบอนุญาต
หมายถึงคนจัดงานต้องส่งชื่อของ
จริงๆคนจัดงานเนี่ยต้องส่งมาให้เราตรวจล่วงหน้านะคะแล้วเราก็ตรวจพร้อมทั้งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเชิญเราไปออกบูธด้วย
อืม ครับ
นะคะแต่ก็มีบางรายการที่เขาก็ไม่ได้แจ้งเราว่าจะจัด
อืมอืม
นะคะรายการใหญ่ๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ไม่ได้จัดเราก็ไม่ได้ไปแต่ถ้าถึงเราไม่ได้ไปเราก็ไปตรวจได้ค่ะ
อืม ครับ
นะคะว่ามีการจัดอย่างเงี้ยเราจะส่งพนักงานเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะบอกว่าเราจะแจ้งเขานะคะว่า
อือฮึ อืม
พวกที่ออกร้านเนี่ยให้นำแบบว่าสำเนาของใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยค่ะ
อืม
ถ่ายแล้วก็ติดไว้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึครับ
เนี่ยค่ะ
อืม
นะคะเราก็จะมีอันนี้ให้ติดไว้ที่บูธเพราะว่าปกติใบนี้เราออกให้เนี่ย
ที่งานเลยครับ อือฮึ
จะต้องไปติดที่บริษัทที่ตั้ง
อืม
ของบริษัทนะคะ
อื
เพื่อที่จะโชว์ให้ผู้นักท่องเที่ยวที่จะมาซื้อบริการเนี่ยเห็น
มครับ อือฮึ
ว่าอันนี้มีลายเส้นแน่นอน
อืม
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในงานออกร้านเนี่ยนะคะเราจะไปตรวจค่ะ
ครับ
เราก็จะขอดูใบอนุญาต
อืม
นะคะถ้าไม่มีใบอนุญาตเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ทีนี้เราจะมีมาตรการป้องกันยังไงบ้างครับเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือมีบริษัทที่มาต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
มาตรการแรกเลยเนี่ยนะคะทางเราก็ มอบหมายให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะทั้งส่วนกลางนะคะแล้วก็ในสาขาต่างจังหวัด4สาขาได้ออกไป ตรวจสอบดูเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะว่าให้เป็นถูกต้องแล้วก็มีใบอนุญาตครบถ้วนพวกนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมี มาตรการในเรื่องของการที่จะ กำหนดให้มีการต้องขออนุญาตจากกรมการท่องเที่ยวในการที่จะไปเปิด บูธในที่ต่างๆนะคะแล้วก็ในการที่จะขออนุญาตจัดงานของภาคเอกชนเนี่ยนะคะเราจะมีประกาศของคสช.เพื่อที่จะให้มีการขออนุญาตจากกรมการท่องเที่ยวก่อนที่จะไป เปิดรายการส่งเสริมการขายนะคะตามสถานที่ต่างๆนะคะสำหรับบริษัทนำเที่ยวที่ไปเปิดใน ห้างต่างๆเนี่ยนะคะเราจะมีหนังสือไปถึงทุกห้างเลยนะคะว่าจะอนุญาตให้บริษัทนำเที่ยวเนี่ยไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ขายรายการนำเที่ยวตามห้างของเขาเนี่ยก็ให้เขาตรวจสอบความถูกต้องพวกนี้ด้วยนะคะเรื่องการมีใบอนุญาตต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็จะถือว่าถ้าเขาไม่ตรวจสอบหรือปล่อยให้ผู้ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยไปเปิดบูธเนี่ยนะคะก็จะถือว่าห้างนั้นจะต้องมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีบางรายเนี่ยไปทั่วประเทศเลยค่ะไปตามบูธต่างๆทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเขตที่ตนได้รับใบอนุญาตเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้บางทีเราก็ไปตามไม่ทั่วถึงเดี๋ยวเราจะออกมีหนังสือไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่นะครับช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณธิดากันต่อเรื่องของการจัดการกับไกด์เถื่อนที่มีอยู่เต็มตลาดการท่องเที่ยวของบ้านเราครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน